ครับ สวัสดีครับ อยู่กับปลากัดป่า channel นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวการใส่ปุ๋ยผักนะครับ ผักที่ต้นมันยังเล็กๆ นะครับ ยังไม่ใหญ่นะครับ ถ้าหากว่าเราจะต้องการใส่ปุ๋ยมันจะทำยังไงครับ นี่ครับ ถ้าหากว่าจะใส่ปุ๋ยผักนะครับ ที่มันต้นเล็กๆ นะครับ อย่าใส่เป็นเม็ดนะครับ ถ้าใส่เป็นเม็ดแล้วมันจะดาดครับ ผักของเราก็จะตาย ไปครับ เดี๋ยวไปดูครับ ครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูวิธีให้ปุ๋ยผักที่ต้นกำลังเล็กๆ นะครับ ต้นไม่ใหญ่นะครับ อันนี้จะเป็นปุ๋ยงามนะครับนี่ อันนี้ปุ๋ยงามครับ อย่าไปโรยใส่กับต้นนะครับ ถ้างั้นผักของเราจะดาดตายครับ ใส่ในน้ำครับ นี่นะครับ น้ำอยู่ในบัวนี่นะครับ ใส่ไปสักกำหนึ่งนี่ครับ ครับ เสร็จแล้วคนให้ปุ๋ยละลายนะครับ หาไม้คนครับ ให้ปุ๋ยละลายครับ นี่ครับ ปุ๋ยละลายแล้ว ละลายแล้วยังก็หยอดตามหลุมผักเลยนะครับ นี่ครับ หลุมผักที่ต้นเล็กๆ นี่นะครับ หยอดนิดๆ พอครับ ทำให้เราประหยัดปุ๋ยนะครับ ไม่เปลืองครับ กำหนึ่งใส่ได้ตั้งเยอะ หยอดไปหลุมละนิดละนิดนะครับ ไม่ต้องมาก ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าผักของเรายังไม่ใหญ่นะครับ อย่าไปใส่กับโคนต้นนะครับ อย่าไปใส่เม็ดนะครับ ให้ละลายน้ำครับ ละลายน้ำแล้วก็หยอดเนาะ นี่ครับ เบี้ยน้อยๆ อย่างนี้นะครับ ถ้าต้องการจะให้ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยนะครับ นี่ครับ เบี้ยเขายังเล็กอยู่ ถ้าหากว่าใส่เป็นเม็ดแล้วเขาจะดาดตายครับ ละลายน้ำครับ แล้วก็หยอดหลุมละนิดละนิดก็ใช้ได้แล้วครับ ครับ นี่ครับ มาดูวิธีให้ปุ๋ยผักกาดนี่ครับ ผักกาดผักชีน้อยๆ นี่ครับ อย่าไปให้ทั้งเม็ดนะครับ ถ้าให้ทั้งเม็ดตายหมดแน่ครับนี่ ละลายน้ำนะครับ ละลายน้ำให้ปุ๋ย เพื่อให้ปุ๋ยมันเจือจางจักหน่อยครับ ไปให้ทั้งเม็ดนะ ตายหมดแน่ครับ ว่ามันดาดตายครับ คนให้ปุ๋ยมันละลายนะ ครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องปลากัดป่า channel ด้วยครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ